<coughs> อันนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงตัวโหลดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนลำโพงนะแทนตัวลำโพงก็คือมีขนาด 4 โอห์มนะครับ ตอนนี้ผมต่ออนุกรมกันอยู่แสดงว่าอันนี้จะได้ 8 โอห์มนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราป้อน เสียงเนี่ยความถี่ 1 กิโลเฮิรตซ์เข้าไปเนี่ยนะครับ แล้วดูว่า output ออกเท่าไหร่ผ่านตัว LM386 นะครับ นะแล้วก็ผมก็จะต่อวัดโดยใช้ตัว มัลติมิเตอร์นะใช้ตัว AC โวลต์มิเตอร์ด้วยให้ดูนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับก็ลองเปิดปั๊บนะ ส่วน channel 1 ก็คือ channel ของ ความถี่ระดับสัญญาณ input นะครับก็ได้ 23 นะครับ 2 ก็คือ output นะครับได้ 1.6 สังเกตเห็นไหมครับ ค่ามันจะเท่ากันเลย แสดงว่าตอนที่เราวัดเนี่ย เราสามารถใช้ตัว มิเตอร์ตั้ง range AC เนี่ยวัดค่า RMS ได้ซึ่งมันเท่ากันนะครับ แล้วก็ถ้าเราจะหา power เช่น สมมติเราตอนนี้ผมสามารถปรับให้มันขึ้นเป็น 2 โวลต์ได้ สมมติว่าตอนนี้โหลดจะอยู่ประมาณสัก 8 โอห์มเนาะเราลองปรับให้มันเกิด maximum ก็คือหมายถึงว่ามันจนมันไม่ขลิบนะครับ ก็คืออาจจะประมาณสัก 3 โวลต์อ่ะผมตีง่ายๆ3โวลต์เพราะฉะนั้น 3 โวลต์ถามว่าจะได้ power เท่าไหร่ ตอนนี้ 8 โอห์มก็คือ 3 ยกกำลัง 2 เป็น 9 นะครับ หารด้วย 8 แล้วก็ประมาณ 1 วัตต์กว่าๆนะครับ ได้ประมาณ 1 วัตต์กว่าๆนะครับ ทีนี้ เรามาดูถ้าเราซูมไปดูก็ตรงนี้มันก็ยังไม่เกิด distortion นะครับ ถึงแม้เราจะปรับ เพิ่มขึ้นไปแต่มันจะขลิบเฉยๆนะครับ มันขลิบแต่ distortion ไม่มีเนาะ distortion แทบจะไม่มีเลย นะครับ นะ สัญญาณนะครับ ทีนี้ลองดูทีนี้ผมลองเอาใหม่ ผมเปลี่ยนจากโหลดนะครับ จาก 8 โอห์มตัวนี้เป็น 4 โอห์มก็คือถอดไป 1 ตัวนะครับ แล้วก็ต่อเป็นเหมือนกับเป็นลำโพงนะครับ 4 โอห์มนั่นเองนะครับ ต่อ เข้าไปตรงๆนะครับ แล้วดูผลมันจะแตกต่างกันยังไง สิ่งแรกเลยนะครับ ผมยังไม่ได้ปรับอะไรเลยนะครับ เห็นไหมครับ มันเกิดสัญญาณขลิบแล้วจาก 3 เหลือ 2.72 โวลต์นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเราเปลี่ยนลำโพงจาก 8 โอห์มนะครับ เป็น 4 โอห์ม หรือเราต่อลำโพง 8 โอห์มขนานกันเนี่ย มันทำให้สัญญาณมันขลิบเสียงก็จะแตกไป เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องปรับ volume นะครับให้ลงให้มันเกิดมันไม่ขลิบ นะครับ อันที่ 2 ก็คือ ถ้าเราซูมเข้าไปดู นะครับ ตรงนี้มันจะมีรอยต่อเห็นไหมครับ ตรงนี้มันจะเกิด distortion เกิดขึ้น นะครับ จะเห็นชัดเจนเลยว่ามันเกิด distortion เกิดขึ้น นะครับนะสัญญาณมันจะไม่เป็นรูปสายละมันก็จะบิดเบี้ยวผมลอง นี่ให้ดูนะ เห็นไหมครับ ถ้าเราดูแยกก็จะเห็นเลยว่ามันเกิด distortion ตรงนี้เกิดขึ้น ผลของแค่เราเปลี่ยน ตัวโหลดนะครับ ยิ่งเราใส่ขนานเข้าไปเช่นเป็น 2 โอห์มนะครับ จาก 4 ผมว่าผมใส่ขนานเข้าไปอีก 2 นะครับ ค่ามันก็ยิ่งผิดเพี้ยนไปเลยนะครับ นะแล้วก็ amplitude นะครับ มันก็จะลดลงตามเลยเหลือแค่1โวลต์เองนะครับนะ เพราะฉะนั้นตัว IC ก็จะต้องใช้ให้มันเหมาะสมด้วยนะครับ ว่าหรือว่าเราไปดูว่ามันกำลังได้จริงๆเท่าไหร่นะครับ นะ โอเค